สำหรับในเซตนี้นะครับก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับผมสำหรับในชุดนี้นะครับเป็นชุด สองคูณสอง นะครับเป็นชุดที่ราคาไม่สูงมากนะครับชุดนี้เบ็ดเสร็จนะครับอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะครับ สามหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทสำหรับในชุดนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเอาเดี๋ยวเรามาดูที่ rack กันก่อนนะครับใน rack มีอะไรบ้างสำหรับใน rack นะครับก็มีมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ใช้เป็นของ ทาดาแฟนซีหก หนึ่งเครื่องตัวนี้ก็สี่ Input ช่องไมค์เป็น combo jack อ่า อี คิว สาม band อ่าแล้วก็ อี คิว อ่า อี คิว Output นะครับเจ็ด band บลูทูธ ยู เอส บี ได้นะครับ เอฟเฟกต์ เก้าสิบเก้า โปรแกรมครับผมส่วนใน rack นะครับก็จะมี cross นะครับเป็นตัว วี เอ็กซ์ สองสองสาม เป็น cross สองทางของ My เอ็น พี อี หนึ่งตัวแล้วก็มีขุมพลังใช้เป็น ดี แปดศูนย์สอง นะครับแปดศูนย์สองนี่ก็คือแปดโอห์มที่แปดร้อย สี่โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับหนึ่งแท่นนะครับ class H นะครับขับ channel ละสองใบเล่นที่สี่โอห์มนะครับแล้วก็พร้อม rack นะครับ หก ยู ลึกยี่สิบสี่ นิ้วอีกหนึ่ง rack พร้อมสายลำโพงให้ด้วยแล้วก็ตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพงนี่ก็จะเป็นตัว ซีรีส์ วี หก นะครับแหลมนี่เป็นตองแปดคานี้แล้วก็เสียงกลางก็จะเป็นสิบสองนิ้วของ เอ็น พี อี หนึ่งดอกนะครับตะแกรงปั๊มนะครับ ด้านข้างนี่ก็หูจับอ่าเหล็กด้านหลังก็เพจหลบฝนสลักลูกปืนอะไรเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับสองใบส่วนตู้ sub ก็เป็นตัวซีรีส์ยอดฮิตเลยของอาจารย์อีทนะครับก็จะเป็นตัว BV ขนาดสิบแปดนิ้วนะครับตอนนี้ก็ เข้ามาเยอะแล้วนะครับถ้าใครสนใจตู้ BV ที่กำลังมองหาหรือไปเพิ่มเติมนะครับของอาจารย์อีทนี่เข้ามาแล้วนะครับผม อ่าก็มาเยอะอยู่นะครับก็สั่งได้นะครับถ้าเกิดว่าราคาหนึ่งใบนี่ก็ประมาณ หกพัน นิดๆนะครับพร้อมดอกนะครับก็เบ็ดเสร็จชุดนี้ก็ตก สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ใกล้จะถึงปีใหม่กันแล้วนะครับถ้าหากพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่มีชุดเครื่องเสียงนะครับไปใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด สองคูณสอง สี่คูณสี่ นะครับ แปดคูณแปด อย่างนี้ก็สามารถเข้ามา เลือกซื้อเลือกหากันได้ที่ร้านฮิปโปเดโอนะครับแล้วก็ช่วงปีใหม่นี้นะครับก็จะมีสินค้าต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ชุดเครื่องเสียงต่างๆนะครับก็จะมีคูปองส่วนลดต่างๆนะครับก็จัดโปรโมชั่นลดแล้วก็อย่าลืมนะครับเอาโค้ดนะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับซื้อสินค้าผ่านเว็บของ Hippo Audio ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับว่าชุดนี้ จะ ดังขนาดไหนจะเพราะขนาดไหนถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปฟังกันครับผม
ผู้สายอ่อนคำว่าจาสักไปนำทำท่ามาเบาสัญญาให้เฮาคืนน้ำ เฮ้ยเฮ้ย เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำอีมาลุ่มบุมบามคนวิ่งสนันเสียงดังต่ำอีมาลุ่มบุมบามคนวิ่งสนันพุ่งทะยานไฟแตกอยู่หันก็เลยยานสงสัยคือจังไอเอจูใส่ตำใจเจ็บคักไหลนั่นละคักคักไหลพี่ใจลืมน้องข้าของน้อง
เป็นไงกันบ้างครับถ้าใครได้ฟังน้ำเสียงชุดนี้แล้วนะครับถ้าใครสนจิตสนใจนะครับชุด สองคูณสอง ชุดนี้นะครับราคานะครับเบ็ดเสร็จนะครับชุดนี้ อยู่ที่ สามหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะครับ สามหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะครับใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ